โดยปกตินะครับทุกครั้งที่เราทำงานนะครับ เราก็จะเซฟงานไว้ในตำแหน่งต่างๆนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งมันอาจจะมีโฟลเดอร์ซ้อนโฟลเดอร์นะครับหลายๆชั้น หรือบางทีเราก็อาจจะลืมนะครับว่าเราเก็บงานไว้ตรงไหนบ้าง ฉะนั้นงานทุกงานนะครับ ท่านสามารถที่จะสร้างทางลัด หรือที่เรียกว่า shortcut นะครับเพื่อเปิดงานได้ง่าย เพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นเอง ในตัวอย่างคลิปนี้นะครับ ผมได้เก็บรูปภาพไว้ที่โฟลเดอร์ที่เดสก์ท็อปของเรา โดยใช้โฟลเดอร์ว่า new folder นี้นะครับ ผมดับเบิลคลิกขึ้นมา ภายในโฟลเดอร์ก็จะมีย่อยอีกเลเวล1เลเวล2นะครับ แล้วก็เลเวล3ถึงจะเจอรูปภาพที่ผมเก็บไว้อยู่นี่นะครับ วิธีการนะครับทางลัดในการเข้าสู่งานของเรา สมมติว่าผมจะเอารูปนี้นะครับ สร้างเป็นทางลัดขึ้นมา คลิกขวาครับที่รูปภาพที่รูปภาพไฟล์ดิจิตอลที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ไปที่ Send to แล้วก็ไปเลือกที่ Desktop Create Shortcut ครับ ถ้าสังเกตดูที่ Desktop ให้ดีนะครับ ผมคลิกปั๊บ มันจะมีไอคอนเพิ่มขึ้นมา 1 อันนะครับ ชื่อก็จะเป็นชื่อเดียวกันกับไฟล์รูปภาพของเราเลยนะครับ เพียงแต่ว่าไอคอนอันนี้มันจะแตกต่างจากไอคอนตัวอื่นก็คือท่านสังเกตดูมันจะมีลูกศรนะครับ ชี้ขึ้นมา เปลี่ยนใหม่นะครับ คราวนี้ถ้าเผื่อผมต้องการที่จะเก็บทั้งโฟลเดอร์นี้เลยนะครับ ให้คลิกขวาที่โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ไปที่ Send to แล้วก็ไปเลือกที่ Desktop Create Shortcut นะครับ ผมคลิกปั๊บ มันก็จะไปสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา 1 อันนะครับ สังเกตว่าโฟลเดอร์นี้จะแตกต่างโฟลเดอร์อื่น ก็คือว่าก็จะมีลูกศรเช่นเดียวกัน ดับเบิลคลิกครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการงานของเราทันที เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเผื่อสมมุติเราต้องการที่จะเก็บ URL ของเว็บไซต์ ในที่นี้สมมติว่าผมจะเก็บ URL ของ YouTube นะฮะช่อง Tarn SmartTech ไว้นะครับ ผมก็ Copy ตรงนี้มา แล้วไปที่หน้าเดสก์ท็อปหรือตำแหน่งที่เราจะต้องการนะครับ จะสร้าง shortcut ผมก็คลิกขวาไปที่ New แล้วก็ไปที่ shortcut นี่ครับ คลิกเลยฮะ เมื่อกี้เรา Copy URL ของ YouTube แล้วนะครับ เราก็วางเลยครับ ก็จะเป็นลิงก์ตามนี้นะฮะ next ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ หรือถ้าเอาชื่อที่เขา default ขึ้นมาให้ เราก็กด finish เลย มันก็จะสร้าง shortcut ขึ้นมาหนึ่งอัน ดับเบิลคลิกปั๊บ มันก็จะไปเปิดเอาเว็บไซต์หรือ YouTube ที่เราเก็บลิงก์ไว้ขึ้นมาทันทีเลยครับ